สิบ ความเชื่อเกี่ยวกับคีโตที่หลายคนยังเข้าใจผิดจะมีอะไรบ้างไปดูกัน หนึ่ง กินคีโตเน้นแต่เนื้อสัตว์ จริงๆแล้วนะคะ การกินคีโตคือเน้นการลด carb ให้ไม่เกิน ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อวันค่ะ สอง กินไขมันได้ไม่อั้น เราควรเลือกกินไขมันดีที่ได้จากอะโวคาโด ถั่วหรือน้ำมันมะกอกแทนค่ะ สาม ไม่ต้องนับแคลอรี่ ถ้าใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ การนับแคลอรี่ก็ยังถือว่าสำคัญอยู่ค่ะ สี่ หลุดคีโตแล้วต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ทั้งหมด การเริ่มกินคีโตนะคะ สามารถเริ่มใหม่ได้ใน หนึ่งถึงสาม วันค่ะ ห้า กินโปรตีนได้ไม่จำกัด เราควรทานโปรตีนแต่พอดีนะคะ ไม่งั้นโปรตีนอาจเปลี่ยนเป็นกลูโคสได้ค่ะ ทำให้หลุดคีโต หก กินผลไม้ไม่ได้ จริงๆแล้วนะคะ คีโตสามารถกินผลไม้ได้ค่ะ แต่ควรเน้นเป็นผลไม้ที่มี carb ต่ำเช่นเบอร์รี่ค่ะ เจ็ด กินคีโตแล้วจะทำให้ขาดไฟเบอร์ เพื่อนๆสามารถดื่มน้ำเยอะๆ ทานผักใบเขียว เพื่อเพิ่มไฟเบอร์ให้ร่างกายได้ค่ะ แปด กินคีโตแล้วไม่มีแรง อาการนี้นะคะจะเป็นช่วง สามถึงเจ็ด วันแรกเท่านั้นค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังปรับตัวอยู่ เก้า กินน้ำมันทุกมื้อ จริงๆแล้วไขมันได้มาจากหลายแหล่งทั้งจากเนื้อสัตว์ปลาและถั่วค่ะ ไม่จำเป็นต้องกินแต่น้ำมันอย่างเดียว และ สิบ กินคีโตจะทำให้ขาดสารอาหาร ซึ่งถ้าเราวางแผนดีๆ กินอาหารที่หลากหลายยังไงก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ ใครเคยเข้าใจข้อไหนผิดกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ